คลิปนี้เราจะมาพูดถึงตู้ 5 ดาวหุ่น Sazabi ครับ ก่อนที่เราจะไปพูดถึง Sazabi ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ที่เป็นหุ่น 5 ดาวนะ เราจะมา พูดถึงตู้ฟรีกันก่อนนะครับผมตู้นี้นะครับเขาก็บอกว่าจะเป็นตู้ที่ครบรอบ 5 ปี 11 ครั้งต่อเนื่องกาชาฟรีวอลลุ่2นะครับผมก็ จะเป็น ตู้ที่กด 11 ครั้งต่อเนื่องฟรีนะครับ ในรายละเอียดหน้าตู้เนี่ยก็บอกแค่ว่า จะมีหุ่น limited รอบด้านนะครับผมหรือว่า รอบด้านสนับสนุนฟื้นฟูแล้วก็ก่อกวนนะครับที่เป็น limited ให้นะ และก็จะการันตีว่าจะได้หุ่น 3 ดาวแน่ๆ 1 ตัวนะครับผม โอเคเราไปดูที่รายละเอียดหุ่นกันต่อนะครับผม ในส่วนของรายละเอียดนะครับ กลุ่มปกตินะ ตรงนี้นะครับผม จะ1 ถึง 10 ตัวนะครับ1 2 3 4 5เนี่ยถึง 10 ตัวเลยนะครับผมจะอยู่ในหน้านี้นะ ซึ่งในหน้านี้เนี่ย ก็ตามนั้นแหละครับคือเท่าที่ผมเห็นก็จะมีหุ่น limited เข้ามาจริงๆนะครับผมนี่อย่าง New Gundam Defense Fin Funnel นะครับอันนี้ก็มีจริงๆนะเขามีตามที่ระบุนั่นแหละชัดเลยนะครับผมมี สนับสนุนก่อกวนฟื้นฟูแล้วก็รอบด้านนะครับที่เป็น limited ให้นะ แต่ว่าจะมีท่าไม่ตายแค่ท่าเดียวนะครับท่าแรกนะส่วนท่าที่2เนี่ยถ้าหากว่าได้หุ่น limited มาแล้วต้องการอยากได้ท่าที่2ไปหาเอาเองนะครับผมหรือว่าจะไป กดตู้กาชา ตู้นี้นะ เนี่ยครับผม ไหนมีไหม อ๋อไม่มีนะครับผมไปแล้วนะไปแล้วเรียบร้อยนะครับโอเค ก็ กดเอาหุ่น limited มานอนกอดเล่นก่อนก็ได้นะครับผมแล้วเดี๋ยวรอให้ตู้กาชารอบหน้ามา ดูซิว่าจะมีท่าไม่ตายที่2เข้ามาให้เราหรือเปล่านะครับ ต่อมานะครับผมคือกลุ่มแน่นอนนะ กลุ่มแน่นอนจะเป็น mobile suit ตัวที่11นะครับ ตัวที่11นะจะอยู่ในหน้านี้นะครับผมก็เหมือนเดิมนะ คือมันมีแต่ แน่นอนครับ ก็ เหมือนเดิมแหละมีแต่ท่าไม่ตายที่1เท่านั้นนะหุ่น limited นะครับผมโอเค ก็ไม่มีอะไรมากนะ อันนี้จะเป็นของสมนาคุณนะครับ ของแรกของแถมเนาะ เอาละครับผมเรามาพูดถึง ตู้ Sazabi 5 ดาวนะครับผมว่าตู้นี้เนี่ยเขาโชว์อะไรกันบ้างนะครับผม อย่างแรกเลยนะ ก็คือว่าหน้าตู้เนี่ยเขาเขียนว่าจะเป็น Festival Unit Limited นะครับผมหุ่น 5 ดาวนะ ต่อมานะครับผมเมื่อกดเพชรนะครับ จะมีการการันตีว่าจะได้หุ่น4ดาวแน่ๆ 1 ตัวนะครับผมแล้วก็จะได้ ขูดฉลากด้วยนะครับ ได้จำนวนขูดฉลากด้วยนะ ต่อมานะครับผมก็คือ จะมีเหรียญตาอีเวนต์ให้ด้วยนะในตู้นี้นะครับผม แล้วก็ สุดท้ายนะครับเขาบอกว่ากาชา 11 ครั้งต่อเนื่องนะครับ มีราคา เพชร 50 เม็ด ทุกการหมุน 11 ครั้งต่อเนื่อง 3 ครั้งนะครับผม อันนี้ผมขอขยายความนะ เขาอาจจะแปลแล้วฟังแล้วมันงงๆนะครับผม งงงวยมากเลยนะ ก็คืองี้ครับผม ถ้าหากว่าเรากดเพชร 11 ครั้งต่อเนื่อง ทุกๆ 3 ครั้งนะครับ เราจะ กดแค่ 50 นะครับผมจาก 100 นะ จะกดแค่ 50 ก็คือครั้งที่ 3 ครั้งที่ 6 ครั้งที่ 9 แล้วก็ 12 15 นะครับผม แล้วก็ต่อไปเรื่อยๆนะ ทุกๆ 3 ครั้งนะครับ เขาจะลดให้นะครับ จาก 100 เนี่ยเป็น 50 นะครับผม โอเค ทีนี้เรามาดูสติกเกอร์นะครับผม เขาก็จะแจ้งมาว่าสติกเกอร์เนี่ยจะมีจำนวนขูดฉลากให้ด้วยนะครับผม แล้วก็มีเหรียญ repoint ให้ด้วยนั่นเองนะครับผม อ่ะ ต่อมาเรามาดูที่ หน้าขูดฉลากนะครับผมว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะ ในหน้าของขูดฉลากนะครับ <laughs> เริ่มพูดติดพันกันละ หน้าของขูดฉลากนะครับผม แผ่นที่ 1 แผ่นที่ 2 แผ่นที่ 3ไม่มีอะไรนะครับ พอมาถึงแผ่นที่ 4 นะ จะมีเป็นของ New Gundam ด้วยนะครับผม แล้วก็แผ่นที่ 5 เนี่ยจะเป็นของ Sazabi นะ ผมเข้าใจว่าแผ่นขูดฉลากเนี่ย มันรวมทั้ง 2 ตู้เข้าด้วยกันนะครับผม ก็ เพราะว่าแผ่นขูดฉลากคือมันจะสลับกันไปแบบนี้นะครับผม เนี่ยสลับกันไปแบบนี้นะ จนถึงแผ่นสุดท้ายนะครับ แผ่นสุดท้ายเนี่ยเขาจะรวมให้มาทั้ง 2 ตัวเลยนะครับ ทั้ง New Gundam แล้วก็ Sazabi ด้วยนะครับผม โอเค ต่อมานะครับผมเรา มาดูเปอร์เซ็นต์นะที่เขาเขียนไว้ว่า 1.5% มันเป็นยังไง มันจริงหรือเปล่านะครับผม 1.5% โอเค กลุ่มปกตินะครับผมก็จะเห็นนะว่า 5 ดาวนะครับ มีแค่ตัวนี้ตัวเดียวเลย 1.5% นะ ก็คือ Sazabi นะครับผม กลุ่มแน่นอนนะครับผมก็จะเห็นว่ากลุ่มแน่นอนเนี่ย มันจะมีจำพวกแค่หุ่น 5 ดาวคือ Sazabi ตัวเดียวนะครับ แล้วก็หุ่น 4 ดาวนะครับ ซึ่งหุ่น 4 ดาวก็ มี limited ใส่เข้ามาแค่ 2 ตัวเท่านั้นนะครับ สีแดงนะ นอกนั้นก็เป็นหุ่นเกลือทั้งหมดเลยนะครับ ก็หุ่น 5 ดาวจริงๆนะครับผม1.5% ผมคิดว่ามันเป็นเพราะเสียงสะท้อนนะครับ จากผู้เล่นนะที่บ่นๆกันว่าหุ่น 5 ดาวเนี่ยได้ยากเหลือเกินนะครับเขาก็เลยใส่มาที่ 1.5% นั่นเองนะครับผม โอเค ต่อมานะครับผมเรามาพูดถึงตั๋วรางวัลของแลกของแถมกันต่อนะ อันนี้ผมจะพูดแค่รอบเดียวนะครับผมเพราะว่ามันเป็นการรวมกันระหว่าง 2 ตู้เลยนะครับโอเค เรามาดูกันนะ เริ่มจากดาวม่วงนะครับผมก็จะเห็นว่าในนี้ก็จะมีนูกันดั้มนะครับ ที่เป็นหุ่น 5 ดาวแล้วก็ Sazabi หุ่น 5 ดาวนะครับผมอยู่ในนี้นะแถมมี พวกตระกูลนิวกันดั้มนะครับตระกูล Sazabi ทั้งหลายทั้งแหล่นะก็อยู่ในหน้านี้ด้วยนะครับผม ตามนี้นะมี ให้นิวกันดั้มเฮฟวี่เวพอนนะครับผมแล้วก็ Sazabi สายก่อกวนนะครับ Sazabi ไซโคเฟมนะครับผมก็อยู่ในนี้ด้วยนะแล้วก็ Sazabi ตัวย้อมนะครับอยู่ในนี้ด้วยนิวกันดั้มสายสนับสนุนตัวย้อมก็อยู่ในนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมดูดีๆนะอย่าสับสนนะครับ เวลาจะกดให้ดูดีๆนะครับผมถ้าจะเอาดาวม่วงนะ นักบินเสริมนะครับผมนักบินเสริมก็จะมีแค่ซีรีส์เดียวนะครับก็คือซีรีส์ชา Counter Attack นั่นเองนะครับผม จะมีนักบินเสริมตัวใหม่เข้ามานะ ชื่อว่านาไนนะครับผมBM ไหนดูซิBM ชื่อว่าชีวิตของพันเอกจะถูกดูดนะครับผม อันนี้ก็แน่นอนครับผมก็จะให้แต่ชาเท่านั้นนะ คำอธิบายของ BM นะครับผมเมื่อ EN ถึง 100% นะจะก่อสภาวะหลับใส่ศัตรูทั้งหมดนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ของฝั่งอามูโรนะครับผม skill ชื่อว่าเพราะมันมีเสน่ห์เหลือเกิน <laughs> ทำไมเพลงมันคล้ายๆกับทำไมชื่อคล้ายๆกับชื่อเพลงเลยนะครับ อันนี้ skill นะครับผม skill BM เนี่ยบอกว่าเมื่อโจมตีโดนศัตรูเนี่ยจะก่อสภาวะเสียงรบกวนใส่ศัตรูทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็น่าใช้นะก่อสภาวะเสียงรบกวนใส่ศัตรูนะครับผม เอาล่ะ ไหนดูซิ BM น่าสนใจไหม ผมบอกเลยว่าน่าสนใจครับ BM น่าสนใจทั้ง2ตัวเลยนะครับผม ลองคิดดูดิ เอาฝั่งของ ไอตัวนี้ก่อนแล้วกันเนาะ คือ นิวกันดั้มนะครับผมนิวกันดั้ม5ดาวนะ ถ้าหากว่าก่อสภาวะเสียงรบกวนใส่ศัตรูนะครับผมแน่นอนแหละมันโดนเคาน์เตอร์หลบหลีกแน่ๆนะครับผม BM อันนี้จึงดีมากๆนะBM เนี้ยมันเอาไว้ใช้กับเคาน์เตอร์หลบหลีกนะครับผมอันเนี้ย ควรที่จะเอามาไว้นะส่วนนาไนนะครับผม ตัวนี้นะก็ควรที่จะเอาใส่กับ Sazabi 5ดาวนะครับเพราะว่าพอ EN ถึง 100% นะจะทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยก่อสภาวะหลับนั่นเองนะครับ ซึ่ง เราก็รู้อยู่แล้วนะว่าหน้าที่ของ Sazabi เนี่ยเขาจะเป็นการยื้อเวลาจนถึง 30 วิสุดท้ายนะแล้วเขาจะออกท่าไม่ตายของเลเทลนั่นนะครับผม ต่อมานะครับผมใบปลดช่องนักบินเสริมนะในนี้ก็จะมีของ Sazabi แล้วก็นิวกันดั้มเท่านั้นนะครับผม เวลาจะกดดูด้วยนะครับผมว่ามันตรงชื่อหรือเปล่านะ อย่าดูแต่ภาพอย่างเดียวนะตั้งสติในการกดดีๆนะครับผมเพราะว่ามันย้อมแล้วย้อมอีกนะครับอันนี้เตือนไว้อีกรอบถัง EN นะครับผมก็ตามนั้นนะถัง EM ก็จะมีแต่2ตัวนี้นะครับผม2ตัวนี้ที่ย้อมมาแล้วย้อมมาอีกนะครับแล้วก็มีถัง EN อเนกประสงค์ด้วยนะครับส่วนอื่นๆนะในนี้ก็จะไม่มีอะไรมากนะครับผม มีของเดิมๆทั้งนั้นนะครับไม่ขอพูดถึงแล้วกัน ต่อมานะครับผมเรามาดูค่า status ของ Sazabi หุ่น 5 ดาวกันนะขอขอบคุณทางเว็บไซต์เกมด้วยนะครับที่ ปล่อยค่า status ให้นะครับผม Sazabi ตัวนี้นะครับเป็นหุ่นแนวหน้านะครับผมแล้วก็ ความถนัดคือบนอวกาศนะเพราะว่าเขาตีกันบนอวกาศทั้งซีรีส์เลยนะครับผมค่า status นะ HP จะอยู่ที่ 51,000 นะครับพลังโจมตี beam 1,000 นะครับโจมตีวัตถุ 900ป้องกัน beam ป้องกันวัตถุนะครับผมอย่างละ 1,001 นะครับผมแล้วก็ damage critical นะอยู่ที่ 46 นะครับ ความแม่นยำนะครับ 474 อัตราการหลบหลีก 553 นะครับความว่องไว 502 แล้วก็ฟื้นฟู EN 500 นะครับผมค่า status ตรงนี้เนี่ยมันเป็นค่า status ที่แบบปกติเลยนะครับไม่มีอะไรไหม ดูยังไงมันก็เป็นธรรมดานะครับไม่ได้หวือหวานะแต่ไอที่โดดเด่นขึ้นมาเลยจริงๆก็คือค่า HP นะครับผม HP จะอยู่ที่ 51,000 นะครับอันนี้โดดเด่นมากๆนะครับผม Sazabi 5 ดาวตัวนี้นะครับเขาไม่ได้เน้นที่ค่า status นะแต่เขาไปเน้นที่ skill นะครับผมเพราะฉะนั้นเราไปดูที่ skill กันต่อนะครับ skill ธรรมดาที่1นะครับผมจะเป็น skill ขณะเริ่มต่อสู้นะครับชื่อว่า Psycho Frame ขณะเริ่มต่อสู้ตัวเองเพิ่มอัตราการหลบหลีกนะครับเพิ่ม ป้องกันสภาวะผิดปกติให้ด้วยนะครับผมก็จะเพิ่มอัตราการหลบหลีกให้ 200% นะเป็นระยะเวลา 90 วินะครับก็ตลอดทั้งเกมนั่นแหละ เรามาดูนะ เขาบอกว่าเพิ่ม 200% นะครับผมซึ่ง Sazabi ตัวเนี้ย อัตราการหลบหลีกเนี่ยอยู่ที่ 553 นะครับแปลว่าถ้าเพิ่มขึ้นไป 200% ก็เหยียบพันเลยนะครับผมถึงพันแน่ๆนะ เอาละต่อมานะครับผมเรามาดู skill ธรรมดาที่ 2 กันต่อนะครับผมว่าจะเป็นยังไงกันบ้างเนาะ skill ธรรมดาที่2นะครับผมชื่อว่า skill บัญชาการป้องกันนะครับผม พรรคพวกทั้งหมดเพิ่มอัตราการหลบหลีกนะครับแล้วก็ลดความเสียหายของลำแสง beam ลดความเสียหายของธาตุวัตถุด้วยนะครับ อันนี้จะลดความเสียหายไปที่ 80% นะครับผมก็คือ หุ่นฝั่งตรงข้ามนะครับโจมตีเข้ามาจะลดความเสียหายไปที่ 80% เลยนะครับ ก็จะเหลือแค่ 20% นั่นเองนะแล้วก็ป้องกัน critical ให้ด้วยนะครับทั้งหมดทั้งมวลเป็นระยะเวลา 16 วินะครับผม skill ต่อมานะครับผมชื่อว่า skill beam Tomahawk แบบยับยั้งนะครับผู้เล่นสังเกตเลยนะครับผมว่า Sazabi ตัวนี้เนี่ยแค่ปาขวานออกไปนะแต่ว่าไม่ได้เกิดเอฟเฟกต์อะไรทั้งนั้นนะครับแปลว่า skill นี้มันเป็น skill แบบเสกนะครับผมไม่จำเป็นต้องโจมตีให้โดนนะครับมันก็เกิดเอฟเฟกต์แล้วนะเรามาดูกัน ศัตรูทุกตัวลดฟื้นฟู EN นะครับผม ลดฟื้นฟู EN คืออะไร คือทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาแบตเสื่อมนั่นเองนะครับโอกาสแสดงผลคือ 100% เลยนะครับผม อัตราในการลดคือ 70% นะครับเป็นระยะเวลา 12 วิผมบอกเลยว่าลดนานมากๆนะแบตเสื่อมนานมากนะครับผมเป็นการขัดแข้งขัดขาฝั่งตรงข้ามนั่นเองนะไม่ให้เขาEN เต็มเร็วประมาณนี้นะครับผมตัวเองชาร์จ EN นะครับผมก็จะชาร์จ EN ให้กับตัวเองอยู่ที่ 30% นั่นเองนะ skill ต่อมานะครับผม skill ที่ 4 นะชื่อว่า Mega Particle Scatter Cannon นะครับผมอันนี้ก็เป็นการยิงลำแสง beam ออกจาก ช่วงท้องนะครับผม ไหนมาดูซิว่ามีอะไรโจมตีทุกตัวลำแสง beam นะครับผม ลด Critical Damage นะครับโอกาสคือ 90% เลยนะครับผมก็จะลดไปที่ 30% นะแล้วก็มีโอกาส 90% ที่จะล้าง Critical 100% ให้นะครับผม ล้างให้ฝั่งตรงข้ามอ่ะโจมตี Critical 100% ไม่ได้ประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็ พวกของตัวเองนะที่ BHP ต่ำสุดนะครับจะฟื้นฟู HP ให้ 30% แล้วก็ตัวเองนะครับผมจะชาร์จ EN ให้กับตัวเองเท่านั้น 30% เช่นเดียวกันนะครับผม โอเคครับเรามาดู skill ท่าไม่ตายกันต่อนะ skill ท่าไม่ตายเนี่ยชื่อว่า Funnel โจมตีสกัดนะครับผมก็ตามในเรื่องซีรีส์นะมันจะเป็นการโจมตีป้องกัน missile หัวรบนิวเคลียร์นะครับที่มันออกมาจาก ยานแม่ลำโนเมลนั่นเองนะไบโนอาสั่ง ประมาณนี้นะครับผม ก็ถ้าหากว่าใครต้องการข้อมูลอะไรเพิ่มเนี่ยผมแนะนำว่าให้ไปดูซีรีส์นะครับซีรีส์ชื่อว่าชา Counter Attack นะครับผมเอาละถ้าไม่ตายนะครับผม funnel แบบโจมตีสกัดนะโจมตีทุกตัวลำแสง beam ชะงักนะครับผมแล้วก็มีโอกาส 100% นะที่จะเกิด ล้างเพิ่มพลังโจมตี beam แล้วก็ล้างเพิ่มพลังโจมตีวัตถุแล้วก็ล้าง เพิ่มความแม่นยำของฝั่งตรงข้ามนะครับผมโอกาสติด 100% เลยนะ คือ buff พลังเข้ามาเท่าไหร่ก็โดนล้างให้มันเหลือเท่าเดิมนะครับ ล้างให้มันเหลือเท่าเดิมเสร็จแล้วเนี่ยพรรคพวกตัวเองนะครับผมจะฟื้นฟู HP ให้กับพรรคพวกตัวเองทั้งหมดเลย 20% นะครับผม และก็จะมีการล้าง debuff ให้กับพรรคพวกตัวเองด้วยนะครับ debuff มีอะไรบ้างก็คือจะ ล้างพลังโจมตี beam ที่โดนลดลงไปนะครับล้างพลังโจมตีวัตถุที่โดนลด แล้วก็ล้างความแม่นยำที่โดนลดลงไปด้วยนะครับให้กลับขึ้นมาเหมือน ค่าสถานะปกตินะครับผมเสร็จแล้วเนี่ยก็จะ ติดสถานะป้องกันลดค่าพลังให้ด้วยนั่นเองนะครับผม เอาละ เรามา พูดถึง ถ้าไม่ตายเลเทลกันนะครับผม ผู้เล่นบางท่านเนี่ยอาจจะอ่านคำนี้ว่า เลเชลก็ได้นะครับผู้เล่นบางท่านอาจจะอ่านว่าเลเชลก็ได้นะแต่ผมขออ่านว่าเลเทลแล้วกันนะครับผม โจมตีนะครับท่านี้เนี่ยผมบอกเลยว่ารุนแรงมากๆนะชื่อว่าปฏิบัติการแช่แข็งโลกนะครับผมเงื่อนไขก็คือว่า เกมเนี่ยต้องเริ่มไปแล้ว60วินะครับผมถ้าพูดง่ายๆก็คือ30วิสุดท้ายที่เหลือนั่นแหละ มันถึงจะใช้นะครับเหลือ30วิสุดท้ายจะใช้ หรือว่าจะนับว่า เกมดำเนินไปแล้ว60วิแล้วมันค่อยใช้ก็ได้นะครับแล้วแต่จะเรียกนะ โจมตีทุกตัวนะครับธาตุวัตถุชะงัก แล้วก็มีการติดสถานะที่น่าสนใจเอามากๆเลยนะครับผมคือรวมสถานะโจมตีโดน 100% แล้วก็สถานะ โจมตีทะลวง skill ลดความเสียหายนะครับ สถานะโจมตีทะลวงป้องกันนะครับโจมตีติด critical แล้วก็โจมตีตรงตัวนะครับผมซึ่งสถานะพวกนี้เนี่ยมันเป็นสถานะที่ มัน จะพูดยังไงดีคือมันบ้าระห่ำมากๆอยู่แล้วนะครับในปัจจุบันนะก็คือผมจะอธิบายตามข้อๆเลยแล้วกันเนาะโจมตีโดน 100% นะครับผมก็คือไม่สนใจ ไม่สนใจร่างแยกไม่สนใจเสียงรบกวนนะครับโจมตีโดน 100% นะ แล้วก็โจมตีทะลวง skill ลดความเสียหายนะครับผมอันนี้จะเป็นการโจมตีเจาะเกราะนะครับผมจำได้ไหม Sazabi มันมีลดความเสียหายใช่ไหมแต่อันนี้คือทะลวง skill ตัวนั้นแหละนะครับไม่สนใจนะว่าจะลดความเสียหายเท่าไหร่โจมตีทะลุไปเลยนะครับผม แล้วก็คำว่าโจมตีทะลวงป้องกันนะครับก็คือ ค่า status เนี่ยจะป้องกันเท่าไหร่ไม่สนใจครับ โจมตีทะลวงป้องกันไปเลยนะ ก็คือทะลุค่า status นั่นเองนะครับผม ส่วนโจมตี critical นะครับ อันนี้ผู้เล่นเข้าใจอยู่แล้วนะ ก็คือมันจะโจมตีติด critical แน่ๆนะครับผม แล้วก็ต่อมาคือโจมตีตรงตัวนะครับคำว่าโจมตีตรงตัวคือไม่สนใจตัวตายตัวแทน แล้วก็ไม่สนใจ parry ด้วยนะครับ คือจะไม่ติด2สถานะนี้นะครับผม ซึ่งมันควบคุมทั้งหมดแล้วนะ ในการป้องกันเนี่ย มันควบคุมหมดเลยนะครับ ยกเว้นนะ ยกเว้นอยู่ข้อหนึ่งคือ skill กำแพงเหล็กนะครับ ผมไม่รู้ว่า มันติดหรือเปล่า อันเนี้ยผมไม่ทราบนะครับ อันนี้ต้องไปลองกันดูนะว่า มันสามารถแก้ทางกำแพงเหล็กได้หรือไม่ กำแพงเหล็กแก้ทางไอ้ถ้าไม่ตายนี้ได้หรือเปล่านะครับ ผมไม่รู้นะ อันนี้ต้องไปลองกันเอง แล้วก็มีการ buff ให้กับตัวเองด้วยนะครับผมก็คือจะเพิ่มความเสียหายการโจมตีวัตถุให้นะครับ ก็จะ buff ให้ที่ 999% นะครับผมโคตรสูงบอกเลยว่าสูงมากๆ สูงที่สุดเท่าที่เกมจะมีมาแล้วนะครับ buff ความเสียหาย 999% บ้าไปแล้วนะครับผม ก็จะติดให้ทั้งหมด 10 วินะครับผมแล้วก็แถม เอา super armor ให้ด้วยนะครับ ก็คือเกราะหนักให้นั่นเองนะ damage ทั้งหมดทั้งมวลนะอยู่ที่ 67,000 นะครับผม damage นะ 67,000 ซึ่งแรงเอามากๆนะท่านี้คือ 30 วิสุดท้ายยังไงก็ต้องจบนะครับ ถ้าไม่จบก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วอะ acid มันตกใส่หัวขนาดนี้นะครับผม โอเคครับผม ทีนี้เรามาพูดถึง skill ทั้งหมดทั้งมวลนะ ผู้เล่นจะสังเกตเห็นว่า Sazabi สายฟื้นฟู 5 ดาวตัวเนี้ย ทุก skill เลยนะครับผมมันจะเป็น skill ที่เอาไว้ยื้อให้ทีมเนี่ยอยู่จน หมดเวลานะครับผมอยู่จนถึง 30 วิสุดท้ายแล้วเขาจะใช้ Red Hell เนี่ยเอา acid ตกใส่หัวนั่นเองนะครับผม ทุก skill เลยนะ แล้วก็มี skill ก่อกวนใส่เข้ามาด้วย1 skill ก็คือ skill ธรรมดาที่ 3 นะครับผม ก็คือลดฟื้นฟู EN นั่นเองนะจะทำให้ทีมฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาแบบเสื่อมนะครับ จะทำให้เขาเนี่ยออกถ้าไม่ตายได้ยากมากๆนะครับผมแล้วก็ ข้อดีของ skill เนี้ยคือมันเป็น skill เสกนะครับ มันเป็น skill เสกแล้วมันติด 100% ก็คือจะหลบไม่ได้แน่ๆนะครับผมอันเนี้ยจะเป็นข้อดีของเขานะ เสร็จแล้วเนี่ย ก็มีท่าไม่ตายนี่แหละครับท่าไม่ตายของเรดเทลนี่แหละที่เป็นการโจมตีแบบจริงๆจังๆนะแล้วก็โจมตีทีเดียวจบนะครับผม ผมขอทิ้งท้ายไว้อย่างนี้แล้วกันนะ สำหรับผู้เล่นที่ อยากจะกดตัวนี้นะครับผม ถ้าหากว่า raid boss ออกมาเมื่อไหร่นะ แล้วเจอ Sazabi ตัวเนี้ยใช้ท่าไม่ตาย ถ้าไม่ตาย Red Hell 30 วิสุดท้ายเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้น ขอให้มีความสุขกับเกมครับ ตอนกดเสียเพชรทำไมมันไม่ได้อย่างนี้บ้างเนี่ย